สำบายดีพี่น้อง รอบแลง มื้อเช้านี่รวมกันได้อยู่ 200 มัด หกคน ลงรอบแลงจักสิได้เท่าใดพี่น้อง นี่ก็ 2 โมงกว่าแล้ว น้ำเฮาคือบกวาบๆลงแท้ จักมัดละร้อย หึ ฮะ บ่ได้มัดเดียว บ่ น้ำมันบ่ถึงบ่
แม่น้ำบ่ถึง
หอมเนาะ กล้านี่เนาะ ได้จักมัดแล้ว ฮะ ตายแฮง โอ้ มีได้น้ำ น้ำหนองเด้
น้องไว้บ่ได้
ป้าได้จักมัดแล้วนะ
ลงมาก็ได้ห้ามัด
ห้าแล้ว
แล้วก็ได้ 90
สิบ่ได้บ่ รวมกันสิบ่ได้บ่ 300 เนาะ
สามคนนี่
บ่แล้ว รวมเบิดนี่แล้ว หกคนนี่
โอ้ย บ่ 300
ฮะ
400 เนาะ
300 ว่าเท่าใด อีร้อยบ่ละ
เออ มึงลงไปยังเลย คือมาเอาหมัด
โอ้ ได้ 20 พุ้นได้มื้อเช้านี่ ใส่ตั้งอีก
ใส่ตั้งเขาเนาะ
เก่งเด้อปีนี้ ปีหน้าแฮงเก่งกว่านี้แล้ว บ่ มันตั้งมันขี้ผาน่ะเต็มอยู่หัก จักไปไสเบิด บ่ไปโฮมใส่ ลกกล้าหกคน เฮาได้กล้า 200 คันกล้าลกง่ายแล้วนี่ มันแดด
แดด
สบายดีพี่น้อง โอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ข้อยอยากลงไปตัวนั้นเลยข้อย
สบายดีพี่น้อง
คือน้อยเพื่อ
อีตานี่ไปหลับถูก
บ่คันแม่นมันแห้งเลยนี่สิได้เรื่องอยู่
ค่ะทำแหงเลย
ให้เทิงบ่ต้องใส่น้ำเด้อ มันแห้งแล้ว
หลังมันก็บ่แห้ง สรุปมื้ออื่นเล่นสิเบิดแล้ว
เออสิเจ้าสิเบิดบ่นี่น่ะสองตานี่น่ะ
มื้ออื่นมันสิยั่งสิคนสี่หาคนมาลง
เออสิเบิ่งสิ
ขนาดเฮา3-4คนมันยังจะเบิดเนาะ
นี่ถ้าลกตานั่นเบิดแล้ว
อันนี้นะตั้งน้ำมันอยู่น้ำแล้วมันมีน้ำดิ
มันอยากอ้วกบ่อ่ะ
มันโคตร
หากมันเดินมีน้ำปกติมัน ถ้าหว่านปุ๋ยใส่นี่มันเปื่อยเลยเป้งออกโลดน้ำ แม่นบ่ ให้หากไม้มันขึ้น
การผู้ใช้ซ้ำมือเลยเป่งออกกัน
หากไม้มันขึ้น หากเก่ามันสิ ตายเบิด อันนี้ขอบ่ได้เป้งน้ำเด้อน้ำฝนตกเลย ไปอัดเลย
ตั้งกระจูบดึงก็บ่อยากขึ้น ตั้งกระจูบบ่ดึงก็บ่อยากขึ้นตั้ง
โอ้
มันหวานเลิบลุก กลม ดำแรงๆบ่
บ่ได้ตีกูหักเลย
ลอย
ถ้าเป็นนั่งช่วงว่ะ
ถ้าใครจะใส่หมวก
ว่าได้บืนนี่มีผู้โตน
มันอุตผู้โตน
สองโตนแล้วเนาะ มันมีคนอยู่ สองโตนนะ
มีอยู่บืนมีผู้มาเพิ่ม3-4คน บ้านเฮานำ
ถ้าเรามีกำลังกายก็
ก็ได้สี่ห้าคนน่ะเบิดกะมันบ่เหลือ
ไม่เป็นอะไรแหละมันแดดนะเป็นอะไรวะ มันเมื่อย
โอ้ย ตายแล้วจ้า
เดือนว่ะ
มันจับเนี่ยมันจุด
เฮ็ดเวียกนำเว้ากันไปนำ
น้ำเขาเฮาใส่เลยเนาะเดี๋ยวนี้
เมื่อยจัง
บ่ติดแล้วนะนี่มันหลายนี่
แม่นละหลายจังโขกจังจับมันบ่ได้มี
ดูเบิ่งเนาะ
ถ้ากระซุ่มเข้าไปได้น้อยเดียว ทางของนะว่าบ่สร้างคุณอ่าวเฮ็ดนานี่บ่ไหว
เป็นอะไร
โทษกะ
คอยบริปัดพลาดเลยของเขา พลาดนั่นก็เขา
กิน
เขาเอาไม้ใส่คาดนั่นเด้
อืม
ขวดลง
เออ
ใส่ขวด
ขวดโน่นลงหาคอย
ผมจึงมันก็ไหลลุดๆลงแล้ว
400ไปให้ลุงซะ มันติดรถบ่เลย อันเยอะ ไปเอาหน้าใส่มันหันหมุนยะ กระแลดมา ขี้ดินไปโอบแล้วนี่กระแลดตัวมันเหนียวเลยมัน แหงบ่หมุนบ่ได้
ปุ๊ดปุ๊ด เดือนเดียวก็ครับ
อืม โตแล้วก็พี่ มันเชียร์ไม่ได้4 มัดแล้วมันหอด70
เลยเนี่ย
เอาน้ำได้ มันแห้งเลยแล้ว
คันใต้มันแห้งแต่แรกน่ะง่ายรสง่ายเป็นยังไง
โอ้ย
มามาเลย
เนี่ยเพราะว่าสองหมัด พอจะลบสร้างข้อสิหมัด บ่ไหวเว้ย จะลกซะพอสิมาค่ะ
ไป
มันเร็วเลย ยกนะฮะเงา
ง่ายอยู่
ข้าวอีขาวมันบ่หยาบแต่ธรรมดาอยู่กัน
เอาหวานปุ๋ยค่ะไปหวานปุ๋ย
มันมีสองขาวเลย ขาว
ข้าวหอมข้าวธรรมดานะ
ขาวอัน ขาวหอมกว่านี้ก็มีบักอ่อนๆน่ะ บักมา2 ชั่วโมงน่ะ หมอน่ะมาบ่ อันนั้นน่ะหยาบแห้งหัวด่วน
เนี่ยขาวธรรมดา
อันนี้ขาวแมวคลั่น สักแล้วมาแต่ทางไหน ลมบ่อยๆ น้ำบกไว้ขนาดนั้นแบบนี้
แดดลมๆเลยจ้ะ
ฮะ
ร้านของมันเป็นใช่ มันจะหาโลดเราใกล้
มันมีอย่างมันกลัวเนาะ
ยังไปได้กันที่ว่า
ขอเขาก็เพ่งออกมือวะมือซื้อนี่เลย นะ ว่าสิลบเขาว่าเพ่งออกเลยว่ะ
เสียงนะ
เดี๋ยวลองให้เขาด่าเขาได้ ฮะ มันไม่ได้กระเปียกเขาได้กระเปียก น่ะ จะได้กระติบเพื่อนเลยเนี่ย
เนี่ยแม่บักแทกไป ห้านค้าเขาน่ะ บอกมันที่
ไปเลยบ่เป็นเนาะ
มาสั่งโทรศัพท์แล้วเนาะ
ไปสิไปกินอยู่ที่มันเลย
ว่าแมลง
และ มันตะโกนด้วยไปกินยา
เป็นบันไดมันเกิดไป
บ่บัดบ่ได้บ่กล้า ขนาดอยู่ในน้ำมันยังบัดเลยนี่
หันหลังไปเลยหยุบไปเลย
เขาก็บ่กินยังว่า
บ้านมันจังคืนมันจังมา
ติดแล้วมันก็คืนแล้ว
เก็บภาพไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี